ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมด้วยนะครับ จากรายการบัฟฟี่ทีวีนะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่นเกมอ่า Resident Evil โฟร์ นะครับ ก็ มาต่อกัน part ที่สองนะครับ จากการฉลอง สิบเอ็ด Subscribe นะครับ อืม มาแล้วครับ part ตอน ตอนสามนะครับ จะเอาอะไรไป ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะอืม นอกจาก เฮ้ย เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ใช้ใช้ ต้องเซลล์ขายปืนก่อน นะครับก็เดี๋ยวค่อยขายก็ได้มั้ง ไปใช้ของให้หมดไปเลยดีกว่า มาครับก็เริ่มกันได้เลยนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย มาแล้วมาแล้วนะครับ ก็เริ่มเล่นกันต่อเลย ก็เรื่องราวก็ด่านนี้ก็จะมีไอ้ตัว เนี่ยเนี่ยไอ้ที่มันมีนั่นน่ะอะไรเขาเรียกอะไรนะ อะไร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 ของมึงอะไรของคุณครับอะไรของคุณครับยึกยือแล้วคิดว่าจะแน่แน่แน่ แน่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 อีกตัวนึงนะอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง ลูกกระสุนเยอะลูกกระสุนเยอะลูกกระสุนเยอะเฮียแล้ว แฟนอยู่ไหนแฟนอยู่ไหนเฮียเฮียใช้แฟนก่อนใช้แฟน แฟนพรุ่งนี้จะแพ้แฟดนะครับถ้าดูจากภาคสี่กันมาแล้วนะครับ เออกูจะแสบตาไปด้วยเลยครับ อะไรครับ มานะครับ ไม่เก็บของครับพี่เก็บ ก็เฮ้ยทางตรงนี้ก็ ใช้ระเบิดกันเลยนะครับ โอเค เราขี้เกียจอันนี้นะครับ เชื่อนะ มีตัวอะไรนะครับพับโยนระเบิดไปเลย เรื่องความ ตูมนะครับโอเคก็ สกิลไปที่เรียบร้อยครับ ตูมเรียบร้อยนะ ตอนนี้ไม่อยากเก็บอะไรนะ ตูมตายนะ ก็ขอไปกันครับไป เอาก็ได้ลงไปแล้วก็จบ part ที่ สองนะครับก็ขอวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย